เฟื้องตำลึงชั่งคือพอดูละครแล้วเนี่ยไม่เข้าใจก็อยากที่จะเข้าใจเรื่องค่าเงิน
เฟื้องตำลึงชั่งใช่ไหมอันนี้เป็นสกุลเงินโบราณ มันมีตั้งแต่เราจะไล่จากค่าไปเลยนะจากต่ำสุดไปสูงสุด ไพ เฟื้อง สลึง บาท ตำลึงสูงสุดคือชั่ง
ชั่งนี่เยอะกว่าบาทอีกเหรอ
เยอะกว่าชั่งนี่สูงสุดทีนี้มันนับยังไงใช่ไหม ง่ายๆ
กล้าจะใช้คำว่าง่าย
จดละกันถ้ากลัวลืม
อ่ะ
4ไพ เล็กสุดนะ4ไพเป็น1เฟื้อง2เฟื้องจะเป็น1สลึง4สลึงเป็น1บาท4บาทเป็น1ตำลึง และ20ตำลึงเป็น1ชั่ง
ทวนอีกที
แล้วก็ไม่เหมือนเดิมเราก็ยุ่งเราเล่นจำได้ทีนี้คนก็จะสงสัยกันว่าเงินพวกนี้นี่ยังมีอยู่บ้างหรือเปล่าก็ต้องบอกงี้ว่า
<laughs>
ถูกยกเลิกไปเกือบหมดแล้วเหลือแค่อาบาทแล้วก็
สลึง
สลึงใช่ยังมีเงินสลึงใช้อยู่ในปัจจุบันแล้วถามว่าไอ้เงินไพเฟื้อง ชั่งตำลึงทั้งหลายเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยถ้ามาเทียบกับปัจจุบันเนี่ยเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ ต้องพูดตรงๆเลยว่า ด้วยความที่เวลาผ่านมาหลายร้อยปีเนี่ย อัตราเงินเฟ้อและการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยทำให้เราไม่สามารถคำนวณได้แน่นอนกลัวจะผิดพลาด